สวัสดีเช่นเคยนะคะ สวัสดีนะคะในช่องบังอรศิษย์ปู่นาคราชเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะขึ้นมาอีกแล้วทำคลิปเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นการทำนายนะคะของปีนะคะ ทุกคนนะคะของคนที่เกิดนะคะ ปีนะคะ ทุกคนเป็นเกิดปีนะคะ นักษัตริย์ 12 ราศีนะคะ คือปีระกานะคะ ปีระกานะคะ คนที่ผ่านไปผ่านมานะคะ สามารถเยี่ยมชมได้นะคะ แล้วก็ สามารถนะคะ มาดูได้นะคะ แล้วก็ผ่านไปผ่านมาบังอรก็จะทำ20 นาทีเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นยาวหน่อยทนๆฟังเอาแล้วก็แล้วกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าการเป็นแนวนะคะ แนวทางนะคะ เป็นแนวทางสำหรับบังอรศิษย์ปู่นาคราชเลยนะคะ ทุกคนถือว่าเป็นการทำจริงแล้วนะคะ ทุกคนเป็นการทำนายทายทักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขนะคะศาสตร์ตัวเลขนะคะ เราทำขึ้นมาให้ได้นะคะ ทุกคนนะคะเราสามารถคุยได้พูดได้นะคะ ในการเราเริ่มเลยนะคะ ทุกคนเริ่มเลยนะคะ เพราะไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ทุกคนนะคะ ใครผ่านมาดูคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองดั่งห้องบังอรศิษย์ปู่นาคราชนะคะ ทุกคนนะคะ ขออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะ ขอให้มีนะคะ ใครทำคลิปอะไรออกมาก็ขอให้ปังๆนะคะ ขออวยพรล่วงหน้ากันแล้วกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กด love ให้บังอรศิษย์ปู่นาคราชด้วยนะคะ เพราะว่าก็เป็นช่อง เล็กๆนะคะ เป็นช่องเล็กๆอยู่นะคะ เริ่มเลยนะคะ คนที่เกิดปีระกานะคะ หรือว่าปีไก่นะคะก็พูดง่ายๆว่าปีไก่นะคะ ทุกคนปีไก่หรือว่าปีระกานะคะเป็นคนที่นะคะมีชันษาเป็นผีเสื้อผู้ชายนะคะ ทุกคนนะคะธาตุเหล็กนะคะมิ่งขวัญแห่งความเป็นมงคลอยู่ที่ต้นยางนะคะ ทุกคนที่ต้นยางนะคะ แล้วก็เป็นต้นฝ้ายเทศนะคะ เป็นต้นฝ้ายเทศนะคะ แล้วก็ เป็นการทำนายของปีระกานะคะ ว่ากันว่าสิริตกอยู่ที่นะคะเข่าซ้ายของพรหมนะคะ เข่าซ้ายของพรหมนะคะ อังคารเป็นปากนะคะ ทุกคนนะคะว่ากันว่านะคะท่านชอบพูดจารามกนะคะชอบพูดจารามกว่าจาหยิก แย้มหยอกนะคะ ปากว่ามือถือนะคะ ทุกคนนะคะ ปากว่ามือถือเลยทีเดียวนะคะว่าศีลและคารมความคมคายของท่านเนี่ยดีเยี่ยมนะคะ เป็นค่าร่มนะคะ อย่าหลงเด็ดขาดนะคะ ในไม่ว่าผู้ชายนะคะ ผู้หญิงนะคะ คนที่เกิดปีนี้นะคะ อย่าหลงคารมเด็ดขาดนะคะ ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์บอกง่ายๆเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะคารมของค่ายนี่สุดยอดนะคะ ทุกคนนะคะคารมคมคายนี่สุดยอดเลยนะคะ แล้วก็นะคะ เป็นคนที่ชอบนะคะพูดเรื่องลามกนะคะ หยิบหยอกนะคะ เรื่องต่างๆนานานะคะ เกี่ยวกับคารมคมคายว่าง่ายๆว่าปากว่ามือถือนะคะ แล้วก็นะคะวันพฤหัสบดีนะคะเป็นใจนะคะ จิตใจของท่านนะคะดีนะคะ เพราะจะตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมนะคะ วันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ทุกคนนะคะ วันพฤหัสของปีระกานะคะ ของปีระกาเลยนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็นะคะศีลมีคน วันพฤหัสนะคะเป็นใจนะคะใจดีนะคะ ท่านควรจะเป็นนักบวชหรือหมอดูนะคะ เหมาะกับการท่านมากนะคะ ท่านที่มีความรู้สารพัดนะคะ แต่เอาดีๆจริงๆนะคะ จังๆสักอย่างไม่มีจึงแนะนำให้ท่านบวชนะคะ และจะได้ดีได้ดีใน บรรพชิตนะคะ อันนี้นะคะผู้ชายด้วยนะคะทุกคนเป็นคนที่แบบค่าร่มสุดยอดนะทุกคนเป็นคนที่แบบ พูดง่ายๆว่าอย่าหลงติดปากเชียวนะคะทุกคนนะคะ อาทิตย์เป็นที่นั่งนะคะชะตาของท่านนั้นนะคะมากมากในกามารมณ์นะคะทุกคนมีไฟมีปานในที่ลับนะคะในที่ของลับนะคะทุกคนใครมีบ้างนะคะวันอาทิตย์เป็นที่นั่งนะคะสำหรับคนที่เกิดปีระกานะคะทุกคน จึงมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะเป็นเพศชายจะอาภัพนะคะในหน้าที่การงานมีคู่ครองหลายคนนะคะแต่ถ้าเป็นหญิงนะคะท่านจะมีความมักใฝ่มักใหญ่ใฝ่สูงนะคะและจะได้สามี ตำแหน่งทางหน้างานสูงนะคะ แล้วก็วันพุธกับศุกร์เป็นมือนะคะชะตาของท่านนั้นว่ากันว่านะคะเป็นความรู้ในทางศิลปะมากมายสาขานะคะหลากหลายสาขานะคะแต่จะเอาเป็นเรื่องเป็นราวสักอย่างไม่มีนะคะเป็นคนมือไวนะคะทุกคนใจเร็วด้วยนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์เพศต่อเพศตรงข้ามท่านมักจะได้ดี ในสถานที่ที่ท่านมิได้เกิดนะคะเสาร์กับจันทร์นะคะเป็นเท้านะคะชะตาของท่านนะคะเป็นพวกชีพจรรองเท้าแมนมักไปนะคะทุกคนมักแลนมักวิ่งนะคะ มาไปในเที่ยวนะคะทุกคนชีพจรรองเท้านะคะทุกคนนะคะเสาร์กับจันทร์เป็นเท้านะคะชะตาของท่านเป็นพวกชีพจรรองเท้ามักไม่ค่อยอยู่กับที่ชอบเดินทางไกลไปไหนมาไหนนะคะชอบนะคะทุกคนชอบมากนะคะในการที่เดินทางไกลนะชอบสุดๆนะคะน้ำเที่ยวเด้นะคะทุกคนบอยู่กับที่นะคะเป็นคนที่มีค่าลงคมค่ายปากวามือถือนะคะทุกคนนะคะอย่างนี้นะคะเราก็ใกล้ไม่ได้สิคะนะคะคนเกิดปีนี้นะคะพูดง่ายๆว่าเจ้าชู้ไม่ย่อยนะคะทุกคนเจ้าชู้ไม่ย่อยนะคะอิสระที่ทำมาตามใจตนเองก็แต่เป็นคนมากๆทางกามารมณ์นะคะชอบอบายมุขนะคะสุรานารีภาชีนะคะอุ้ยสุดยอดนะคะค่าร่มมากสุดยอดนะคะในการที่ตรงนี้ก็คือนะคะปีละกาของท่านเลยนะคะและกีฬาบัตรนะคะมากกว่าอย่างอื่นนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีละกานะคะท่านเกิดกลางวันจะไม่ดีนะคะจะอาภัพแต่ถ้าตกระกำลำบากหาเลี้ยงชีพ ด้วยความลำบากยากเข็ญนะคะหากเกิดกลางคืนนะคะจะมีความสุขนะคะมีทรัพย์สินเงินทองข้าราชการมากมายบริวารนะคะมากมายค่าท่าบริวารมากมายเลยนะคะในเมื่อพระเวสสันดรนะคะถูกพระเจ้านะคะกรุงสัจชัยนะคะขับไล่ออกนะคะจากนครนะคะต้องพานางมัตสีนะคะ มัดลีนะคะมัดลีนะคะกับลูกกันหาชาลีกลับไปอยู่กินที่ข้าววงกฏเขาวงกฏนะคะสำหรับคนที่เกิดปีนี้ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนนะคะ ให้รดน้ำพรวนดินต้นฝ้ายต้นยางที่ทางทิศเหนือหรือทิศใต้ที่ตนอาศัยนะคะ จึงเป็นโชคลาภนะคะและมงคลสำหรับตัวท่านนะคะ รวมทั้งบริวาร ในครอบครัวนะคะท่านเป็นผู้เกิดปีระกานะคะ ทุกคนนะคะเดือน5นะคะเดือน5เดือน6นะคะเดือน7นะคะได้แก่นะคะไก่บ้านคนเลี้ยงนะคะ เขาเรียกอย่างไรทุกคน ไก่บ้านไก่บ้านไก่บ้านนะคะทุกคนไก่บ้านคนเลี้ยงนะคะไก่บ้านนะคะเป็นไก่บ้านนะคะอันนี้ทำนายเกี่ยวกับของคนเกิดที่เป็นปีระกานะคะทุกคนปีไก่นั่นแหละนะคะทุกคน ก็คือนะคะธาตุเหล็กน้ำพีนะคะชะตาของท่านนั้นนะคะท่านเป็นคนใจบุญสุนทานนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะให้แก่ผลประโยชน์ของส่วนรวมนะคะทุกคนให้แก่ผลประโยชน์ของส่วนรวมเลยนะคะแล้วก็นะคะทุกคนเมื่อเด็กจะลำบากนะคะยากเข็ญแต่พอเติบโตมาจะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะคะเป็นเจ้าคนนายคนนะคะแล้วก็นะคะมีอำนาจวาสนานะคะทุกคนนะคะมีอำนาจวาสนาเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่เกิดปีนี้นะคะนะคะทุกคนเอา ดนตรีค่อยหายนะคะทุกคน บังออนก็ใช้ดนตรีของเพลงนี้เพราะว่ามันเหมาะกับช่องเรานะคะไม่ผิดลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ การขึ้นมาทำนายทายทักก็เป็นทำนายของปีละกายนะคะทุกคนเราจะทำนายไปเรื่อยๆนะคะทุกคนนะคะวันนี้เราได้อยู่ที่นะคะทุกคน2คลิปนะคะทุกคนทำเกี่ยวกับแต่ว่าเอาเป็นคลิปยาวเลยก็คือนะคะคลิป20นาทีนะคะโปรด วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะว่าของใครตรงไม่ตรงนะคะถ้าใครตรงก็สามารถนะคะคุยมาได้นะคะทุกคนเม้นมาได้นะคะในคลิปนะคะทุกคนใต้คลิปเลยนะคะ นะคะทุกคนนะคะถ้าเป็นหญิงนะคะจะอาภัพคู่ครองนะคะทำธุรกิจการค้ากำไรไถนามิกำไรได้ดีนะคะท่านผู้เกิดปีระกาเดือน8นะคะฟังไว้นะคะเดือน8เดือน9เดือน10ได้แก่นะคะไก่เถื่อนนะคะเลี้ยงยากนะคะธาตุเหล็กผสมนะคะว่ากันว่าท่านเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณนะคะแต่ใจร้อนนะคะโกรธง่ายหายเร็วท่านเป็นคนมีศีลธรรมประจำใจอยู่มากพอสมควรนะคะแต่พอก็ไม่ค่อยรับราชการนะคะแต่ท่านก็ไม่ค่อยรับราชการเพราะจะไม่เจริญก้าวหน้าแต่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ เรื่องสวนไร่สวนนานะคะหรือว่ากำไรดีมากนะคะทุกคนนะคะเป็นคนที่นะคะทุกคน บอกง่ายๆว่าเป็นชายเป็นทั้งชายทั้งหญิงนะคะชอบนะคะพูดจานะคะในการที่อ่อยนะคะที่คือพูดยิกนะคะหยอกนะคะค่าลงคุ้มค่ายสุดยอดนะคะ ท่านคนเกิดปีระกาเดือน11เดือน12 1นะคะอ้ายได้แก่นะคะได้แก่ผีเลียนนะคะธาตุเหล็กกล้านะคะว่ากันว่าท่านไม่ค่อยฉลาดทันคนนะคะ เป็นไก่ที่บ่ค่อยฉลาดทันคนพอปันใดนะคะทุกคน มักหลงกลคนนะคะ มักหลงกลคนนะคะ อื่นอยู่ตลอดเวลาทำมาหากินมักตกยากลำบากนะคะ ทุกคนนะคะอาจให้ท่านรับราชการนะคะพ่อจะพอไปได้นะคะทำมาค้าขายทำเรื่องสวนไร่นาก็พอเอาตัวรอดได้เท่านั้นนะคะ ท่านผู้เกิดปีระกาท่าน2ยี่นะคะ3 ถึง 4ได้แก่นะคะ ไก่พญาเลี้ยงนะคะธาตุเหล็กไหลนะคะ ว่ากันว่าท่านเป็นคนฉลาด เฉียบแหลมเป็นคนที่มีวิชาความรู้ดีมากนะคะ ทุกคนนะคะ รับราชการนะคะ ทุกคนนะคะ รับราชการนะคะ ทุกคนนะคะก็ดีนะคะ ทุกคนนะคะ โดยยศตำแหน่งสูงนะคะเลยทีเดียวนะคะทำเกษตรก็แค่พอไปได้นะคะ แต่การค้าขายท่านจะเจริญรุ่งโรจน์แน่นอนนะคะ อันนี้เป็นการทำนายนะคะ ทุกคนแต่เรื่องความรักเราก็ยังไม่มีนะคะ ยังไม่เอาลงนะคะ ชะตาของคนเกิดปีระกาทำนายลักษณะตามวันนะคะตามลักษณะคนตามวันเลยนะคะ วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ฟังไว้นะคะ ไก่ชนพนันเอาบ้านเอาเมียงนะคะ ท่านจะเหนื่อยกายแต่สบายใจนะคะ คนเกิดปีระกานะคะ วันจันทร์นะคะ ไก่พนันบ่อนเถื่อนนะคะ มักตกยากนะคะไร้ผู้อุปถัมภ์สุการะนะคะสักการะนะคะ ไม่ได้ไม่ดีนะคะ วันอังคารนะคะ ไก่ชนนะคะ มักมีใจนักเลงศัตรูมากแต่มีอำนาจนะคะชะตาปานกลางนะคะ ทุกคนนะคะ วันพุธนะคะ ไก่พญาสัตว์เลี้ยงนะคะ มีปัญญาดีชะตานี้นะคะ เสนอตัวนะคะ เสมอตัวนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ ไก่ราชครูนะคะ เลี้ยงนะคะยะโสโอหังนะคะ หยิ่งในเกียรตินะคะชะตาปานกลางนะคะ ทุกคนนะคะ วันศุกร์นะคะ วันศุกร์นะคะ ไก่พญาราช ดอนนะคะ ราชกฎนะคะ ไก่พญาราชกฎนะคะ มักจะเจ้าสำราญนะคะชะตาไม่ค่อยดีนะคะ วันเสาร์นะคะ ไก่วัดนะคะ อิสระเสรีนะคะ มีความสุขดีมากนะคะ ทุกคนนะคะ ฟังไว้นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ หรือไม่จบก็สักหน่อยก็ยังดีนะคะ แล้วก็ฟังไว้นะคะ ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดแชร์ต่อๆไปนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการกำลังใจในช่องบังอรศิษย์ปู่นาคราชให้ทำคลิปต่อไปนะคะ ทุกวันนี้ก็คือขึ้นมาเอาจริงแล้วนะคะ ทุกคน ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ทุกคนวันอาทิตย์นะคะ ลักษณะวันเดือนต่างๆในปีระกานะคะ ทุกคนนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์วันเสาร์หรือเดือน 5 เดือน 11 นะคะ ได้แก่นะคะ ยักษ์ขี่ไก่นะคะชะตาของท่านนะคะ เป็นคนที่ดุร้ายนะคะโกรธง่ายหายเร็วนะคะ เอาแต่ใจตนเองเป็นที่ตั้งนะคะ อยากให้รับราชการเพราะจะไม่เจริญก้าวหน้านะคะ ทำเกษตรกรรมหรือค้าขายเป็นปานกลางนะคะ แต่ท่านจะไม่เจริญในถิ่นเกิดนะคะ จะรุ่งเรืองในที่อื่นนะคะ ท่านที่เป็นคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เดือน 6 เดือน 12 ได้แก่นะคะ ทุกคนเดือน 6 เดือน 12 ได้แก่นะคะพญาขี่ม้านะคะชะตาของท่านนั้นนะคะ ท่านจะมีบุญวาสนามาแต่เกิดนะคะทำนะคะ อะไรก็ดีขึ้นนะคะ รับราชการ ก็เจริญก้าวหน้านะคะ มีผู้ใหญ่คอยอุดหนุนนะคะทำการเกษตรก็ทำผลผลิตสูงนะคะ ค้าขายก็ได้กำไรงามนะคะ อนาคตท่านนะคะ เป็นคนที่มีทรัพย์มากนะคะ คนที่เกิดปีระกานะคะ ท่านผู้ที่เกิดวันอังคารหรือเดือน7นะคะ เดือน1เดือนอ้ายได้แก่นะคะพญานั่งแท่นนะคะชะตาของท่านเป็นคนมีโชควาสนานะคะชะตาชีวิตดีนะคะทำมาค้ากินอะไรก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า รับราชการเจริญก้าวหน้าทุกคนนะคะ มียศบรรดาศักดิ์นะคะพ่อเป็นคนคอยอุปถัมภ์นะคะทำการเกษตรมีการผลิตนะคะ แล้วก็สูงค้าขายมีกำไร แต่ถ้าเจ้าตาชะตาผู้ชายนะคะ เป็นคนเจ้าชู้นะคะ คือพูดง่ายๆว่าพวกเจ้าชู้นะคะ แต่ถ้าท่านเป็นผู้หญิงนะคะ จะอาภัพคู่ครองนะคะ เราเป็นอาภัพคู่ครองนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะคลิปนี้เราก็ทำนายทายทักนะคะ ทุกคน จะเป็นปีเป็นปีไปนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ท่านผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ หรือเดือน8เดือน2เดือนยี่ได้แก่นะคะ เทวดาขี่ช้างนะคะชะตาของท่านเมื่อเด็กนะคะพลัดพรากจากที่อยู่นะคะ มักจะต้องเดินทางไกลอยู่เสมอนะคะ รับราชการจะก้าวหน้านะคะเจริญก้าวหน้านะคะ ทุกคนมั่นคงนะคะ รับราชการนะคะ จะก้าวหน้ามั่นคงนะคะ แล้วก็ทำเกษตรก็จะทำได้ผลผลิตสูงนะคะ ค้าขายขึ้นดีนะคะ มีกำไรสูงนะคะ ท่านผู้เกิดที่วันพฤหัสบดีคือวันครูเองนะคะ หรือว่าคนเกิดเดือน9เดือน3นะคะ ทุกคน ถ้าสมมติว่าคนเกิดเดือน9เดือน9นะคะ ทุกคน หรือเดือน9เดือน3นะคะ ถือว่าดีนะคะ ถ้าเป็นเดือน9วันที่9นะคะ ตกด้วย9จะดีมากเลยนะคะ ได้แก่หญิงแม่ค้าขับของขายนะคะ ชะตาชีวิตของท่านนั้นมักจะเหนื่อยยากมีนะคะ อุปสรรคนานาประการนะคะ ยิ่งถ้าเล่นเล่าเรียนมาไม่มากจะยิ่งลำบากในการทำมาหากินเป็น ชายไม่ดีนะคะ ทุกคนเป็นชายไม่ดี พออาภัพอาบโชคนะคะ แต่สำหรับหญิงนะคะ เมื่อมีคู่ครองแล้วชีวิตจะประสบความสุขนะคะ ท่านที่คนเกิดที่วันพุธวันศุกร์นะคะ หรือเดือน10เดือน4นะคะ ได้แก่นะคะพญาขี่นาคราชนะคะ ชะตาของท่านนั้นมักจะทำอะไรว่องไวรวดเร็วนะคะ ใจร้อนนะคะ มุทะลุด้วยนะคะ แล้วก็เอาแต่ใจตนเองเป็นใหญ่นะคะ แต่ท่านเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วนะคะ แต่ท่านรับราชการก้าวหน้าอย่างไรอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าค้าขายกำไรพอประมาณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ใครเข้ามารับชมแล้วก็ขอกดสักหนึ่งไลค์นะคะ คือบอกง่ายๆว่า กดไลค์สักหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ ว่าไม่ว่าจะทำการสิ่งใดนะคะ เราก็จะประสบความสำเร็จที่ตรงนั้นนะคะบังอรศิษย์ปู่นาคราชนะคะ ก็ได้ขึ้นมาทำคลิปถือว่าเป็นคลิปนะคะ ของราศีนะคะ12นักกษัตริย์นะคะ จะทำลงไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั่วฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงนะคะ ทุกการทุกช็อตเลยนะคะว่ากันว่านะคะว่า ทุกช็อตทุกคลิปนะคะ เราตั้งใจทำนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา support บังอรศิษย์ปู่นาคราชนะคะ เอาคลิปนี้นะคะเรามีภารกิจเร่งด่วนนะคะ ทุกคนแล้วก็ลูกชายนะคะ ทุกคนนะคะ ก็นะคะเราก็จะไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะคะ ลูกชายบังอรนะคะ ทุกคนก็นะคะกวนนะคะ ทุกคนเท่ากับเลยเฮ็ดคลิปต่อแบบบ่สะดวกนะคะ ก็ขอจบไว้แค่16 17นาทีก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดเลิฟให้บังอรศิษย์ปู่นาคราชด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนเลย ขอบคุณทุกช่องนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้ แล้วก็มาชมให้นะคะ แล้วก็เราจะหวังว่านะคะเราจะทำความสามารถสุดๆกำลังของบังอรเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ 16 นาทีนะคะ กับ 28 29 นาทีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ